สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สื่อการเรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาอยู่กันในหัวข้อวิธีแชร์ Google Drive แบบกำหนดวันหมดอายุได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของบัญชี Google Workspace ตอนนี้สำนักหอสมุดเบญญาลัย ให้บริการสร้างบัญชี Google Workspace อยู่ หากสนใจท้ายคลิปผมจะมาบอกวิธีขอรับบริการครับ วิธีการกำหนดวันหมดอายุนะครับ ขั้นตอนแรกให้เลือกไฟล์ที่ต้องการจะแชร์ให้ผู้อื่นครับ จากนั้นคลิกขวาที่ไฟล์ แล้วเลือกแชร์ครับ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมา ที่แถบเพิ่มผู้คนและกลุ่ม ให้ท่านกรอกอีเมลของคนที่ท่านต้องการจะแชร์ไฟล์ให้ครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นครับ หากเป็นอีเมลนอกองค์กร ระบบจะถามว่าต้องการแชร์ภายนอกองค์กรใช่ไหม หากท่านแน่ใจให้เลือกแชร์ต่อไปครับ ต่อไปให้ท่านคลิกขวาที่ไฟล์เดิมแล้วเลือกแชร์ ตรงสถานะการเข้าถึงไฟล์ ให้ท่านคลิกเข้าไปครับ แล้วเลือกให้สิทธิ์เข้าถึงไฟล์ชั่วคราว จากนั้นท่านสามารถกำหนดวันหมดอายุได้เลยครับ โดยสามารถกำหนดได้เฉพาะวัน ไม่สามารถกำหนดเวลาได้ เมื่อถึงวันหมดอายุแล้ว ผู้คนที่ถูกเชิญก็จะไม่สามารถเข้าถึงไฟล์ได้ครับ และนี่ก็เป็นวิธีแชร์ Google Drive แบบกำหนดวันหมดอายุได้ครับ หากท่านใดสนใจ อยากขอรับบริการสร้างบัญชี Google Workspace กับสำนักหอสมุดเบญญาลัย ผมวางลิงก์ขอรับบริการไว้ใต้วิดีโอนะครับ คลิปหน้าผมจะนำความรู้อะไรมานำเสนออีก กดติดตามช่องสำนักหอสมุดเบญญาลัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ